ครับสวัสดีครับ อีกหนึ่งคลิปวันนี้ โคตรหล่อหล่อมากเลยครับ ลำนี้ก็จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นตัว แอล ดี เอ ไหม
ใช่
อ่า แอล ดี เอ ครับลำนี้แปลงหน้า มิว เอ็กซ์ ครับแปลงหน้า มิว เอ็กซ์ เปลี่ยนกันชนนะเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนไฟเปลี่ยนกระจัง แต่ที่สำคัญคือลูกค้าจัดฝาไปด้วยครับมันโคตรหล่อเลยอ่ะ คือทรงนี้นะจะบอกให้คือทรงเป็นทรงที่น้าชอบทำก็คือ อย่างที่หลายๆคนก็ดูคลิปน้าไปนะครับก็คือเฮ้ย น้ารถเตี้ยเราจะจับตรงไงปุ๊บ step น้าที่น้าทำนะคือจริงๆแล้วกระบะหน้ามันต้องเชิดนิดนึงคือ step ที่น้าทำก็คือหน้า หน้าสองนิ้วอ่าหน้าสองนิ้ว ข้างหลังห้านิ้ว คือพูดง่ายๆคือวัยรุ่นนิ้วสอดอ่านิ้วสอดเดี๋ยวนะจะไปสอดฝั่งนู้นให้ดูนะจริงๆตัวนี้ก็คือลูกค้าเน้นมาเลยก็คือน่าจะเป็นล้อแท้ครับเลนโซ่ ดี วัน เอฟ ซี ดี วัน เอฟ ซี ยางคิงโอ้โหสุดแล้ว ลำนี้บอกเลยว่าสุดจริงสวยจริงๆครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน นี่เลยวัยรุ่นเขาเรียกว่าวัยรุ่นนิ้วสอดนิ้วสอดเดี๋ยวนะจัดให้เลยครับ นี่ฮะหน้าสองหลังห้าหลังห้าก็อยู่ประมาณ สามนิ้วนะครับฟิตฟิตนี่สามนิ้วนะนะฟิตฟิตอ่าฟิตฟิตเลย วัยรุ่นนิ้วสอดก็คือสามนิ้วก็พอถ้าสองนิ้วคงไม่ไหวอะครับสามนิ้วพอ ก็คือหน้ามันก็จะเชิดนิดนึง ส่วนด้วนส่วนในด้านหลังก็คือ จริงๆแล้วนะจะบอกให้คือ step ที่น้าทำนะเซ็นเซอร์ตรงแน่นอนที่ได้หลายคนอาจจะทำที่อื่นมาหรือว่า อ่า เพลาอาจจะงัดคือน้าการันตีได้ว่าเลยว่าปุ๊บของน้าไม่มีงัดแน่นอนครับ ก็เป็น ดี วัน เอฟ ซี เก้าครึ่งสิบครึ่งยางสองหกห้า สามห้า สิบแปด สามหนึ่งห้า สามสิบ สิบแปดครับสเต็ปน้าครับ หล่อมากลำนี้ นู่นเลยครับก็มีตัวนี้ด้วยเลย ดิฟฟี่ แซดดี วัดบูธโอ้โหเต็มเลย
มีเบาะด้วย
อ๋อมีบอร์ดด้วย คือจริงๆแล้วลูกค้าลูกค้าก็จะมีอะไหล่เดิมมานะคือบอร์ดเดิม ก็เลยบอกเออมาให้น้าใส่ได้เพราะว่าขายรถคันเก่าไปก็ไม่เป็นไรครับแต่น้าใส่ให้ใส่ตรงนี้ดูแลให้เลยครับก็คือ ดิฟฟี่แซดดีวัดบูธแค่นี้ก็จบแล้วครับ กับสเต็ปตัวเตี้ยแต่งหน้า มิว เอ็กซ์ มันหล่อจัดอ่ะ หล่อมากอ่ะ เออ ครับสำหรับลำนี้ก็คือน่าจะมาจากอีซูอึ้งรถไต่แจ้งวัฒนะครับเจ๊สายดัน เมื่อเช้านี้ลูกค้าก็แวะมาดูกับน้าอยู่ครับว่าให้น้าปุ๊บบอกกลับไปได้เลยครับที่เหลือเดี๋ยวน้าจัดการให้เองก็ตามที่เราเห็นเลยครับถูกใจวัยรุ่นแน่นอน หน้าสองหลังห้าแปลงหน้ามิวโคตรหล่อ อ่ะโคตรหล่อเลย เซ็ตเซ็ตแบบนี้นะ เจ๊ เจ๊บุ้มอีซูแจ้งวัฒนะมีโปรโมชั่นอยู่อ่ามีโปรโมชั่นอยู่นะอีซูซูอึ้งมันสายแจ้งวัฒนะเจ๊มีโปรโมชั่นอยู่ไม่รู้โปรยังไงก็ไปคุยกับแกเองแล้วกัน แต่นะมีหน้าที่ทำแบบนี้เลยครับ step แบบนี้จบจบหล่อหล่อหล่อแบบนี้เลยนะ ก็ฝากติดตามนะด้วยนะครับกับ แปลงหน้ามิวตัวเตี้ยหน้าสองหลังห้าโคตรหล่อ บอกเลยเลย ครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ติดตามน้าไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวน้าจะมาทำให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ